อู้ตัวใหญ่เติบครับพี่น้องตัวนี้ คุณครับ
สวัสดีครับผม ก็สวัสดีนะครับวันนี้จะพาพี่เพื่อนๆนะครับผมมาใส่กบนะครับผมก็มากับตะกบนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่า ผมใส่กบด้วยเหยื่ออะไรนะครับแล้วก็ ไปดูทำเลกันนะครับผมว่ามีกบหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับผมไปเลยครับ
อาจจะตรงไหน
นี่ครับผมมากับตะกบครับวันนี้โอ้ตะกบสุดหล่อเหมือนเดิมนี่ครับผมเหยื่อเรานะครับก็จะเป็นเหยื่อปลาหมอนะครับผมนี่ก็จะเป็น
เออ
แงบกบนะครับผมแงบกบเข้าได้สองทางเนาะ นี่นะครับผม ไปเราไปดูทำเลกันครับ ทำเลก็จะเป็นนี่นะครับผม น้ำน้อยๆนะครับผม มาดูกัน แต่นี่แหละนี่แหละ อืม ใส่นี่แหละมาดู ว่ามันจะมีกบหรือเปล่าเนาะนะครับผม ครับไอ้ใส่ขยับไปโน่นโอ้ตะกบปลาเยอะแยะเลยเรามาเอาปลา มาเอาปลามาเร็วๆ ครับผม ใส่แล้วเหรอครับพี่น้องครับผมหลังนึงครับ ครับผม แตรแตรแตรครับผม <laughs> ปลาเป็นดินครับ ใส่เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปใส่อีกสองหลังครับพี่น้อง ครับผม ชมบรรยากาศไปน้ำกันครับพี่น้องครับผม ย่างหลังหนึ่งครับพี่น้องครับ <laughs> หลังหนึ่งใส่หม่องพูนครับผม ใส่ไปแล้วนะครับผมสามหลังครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับผมย่ำเสาๆครับพี่น้องครับว่าจีใดบ่ใดเนาะครับพี่น้อง ชมบรรยากาศถุนครับผมตะวันกำลังจะตกดินครับ อู้นพ่อใหญ่เบยเราใส่กุ้งครับพี่น้อง <laughs> เพิ่นใส่กุ้งน้ำสะครับ ผมก็หาใส่ กบเนาะครับผม หมองน้ำขวัญเนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับผมมาที่มาโลมาเนาะครับพี่น้อง โอ้น้ำหน้านี่ใกล้ที่เบิดแล้วครับพี่น้องนี่ กบหลายหลายครับพี่น้องครับผมอยู่แถวๆนี้ครับแต่ว่า ว่าท่านไหนไงครับบันไดครับพี่น้องครับผมกบกระได ยังน้อยอยู่ครับ ฟังว่าจิพ่อได้ปนเนาะครับพี่น้องนี่ครับ ใช่แล้วครับผมหลังหนึ่งครับพี่น้องครับนี่ครับ ทางเขาสองทางเนาะครับพี่น้องครับ ครับผมปากทางครับ มาเบิ่งน้ำกันครับ มาลุ้นน้ำกันเนาะครับผมย่ำเสาๆครับพี่น้องมาเบิ่ง ทางใส่หลังสุดท้ายครับพี่น้อง มีห้อยตีนห้อยหยังมาเนาะครับผม ครับ ใส่หมองน้ำนิดหน่อยพี่ละครับพี่น้อง หมองนี้นะครับ หมองน้ำเจาะนิดหน่อยครับพี่น้อง เอาใส่นี่ละครับผม เดินนี่ละครับ เป็นตะคืออยู่ครับผม ครับ ใส่เหยื่อปลาหมอเรียบร้อยครับพี่น้องครับผมนี่ครับ ที่ใส่ หมองนี่นะครับผม ครับ วางนี่แหละครับ เอาครับผมพอเป็นดินนะครับผมนี่ครับ ดินแตรแตรแตรครับผม ครับขออนุญาตใช้กันครับพี่น้องครับ หลังนี้ก็จะเป็นหลังสุดท้ายนะครับผมมืออื่นจังจิมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับครับผม ก็เป็นอันใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมนี่ครับ บรรยากาศครับผมพ่อใหญ่กบบอกว่ามามามืดแล้วว่าสั้น <laughs> พ่อใหญ่กบ มาครับพ่อใหญ่กบนะครับผม นี่ครับผมตะเบยมากับหลานครับพี่น้อง โอ้ปลายังหลายครับนี่ครับ โอ้ ปลาคอปลาเข็งยังหลายอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามันแต่ตัวหน่อยเนาะครับ นี่ มีห้อยกบอยู่เด้ ห้อยกบหน่อยครับพี่น้อง มีอยู่ แต่ว่าบ่หลายครับ ครับผม บรรยากาศครับ ครับผม
ไอ้พวกว่า จับไอ้นั่นได้ตัวใหญ่ไปเลยเลยอ่ะ
อะไร
ปลาน่ะ
จับปลาช่อน
เออนี่จับตรงนี้เลยนี่จับตรงนี้เลยจับตรงนี้
จับตรงไหน ตรงไหน
ปลาเยอะเลยอ่ะ
ตรงไหน
นี่ตรงนี้น่ะตรงนี้น่ะ
กระพงบ่
เออ นี่ถาม โอ้ยที่จับบ้านไปคน
จับที่ไหนจับตรงนี้
โอ้จับอยู่นู่น
เออ มา มาตะกบมา กบบอกว่าพงจับ ปลาช่อนได้ตัวเบลอเลยนะครับผม นี่ครับผม หลังจากใส่ ตุ้มกบเสร็จนะครับก็แวะมาดูเขาสูบปลานะครับผมตาแฉะนะครับนี่เป็นสัตว์ พ่อแฉะเนาะ สูบปลาทั้งวันเลยเนาะวันนี้เนาะ ตั้งแต่เช้าเลย เออนี่ครับ ฮะ สองเครื่องเลย โน่นเครื่องหนึ่งอู้ ประมาณ ตีหนึ่งตีสองนี่แหละเนาะ ปิดเครื่องไว้ก่อนตอนเช้าก็สตาร์ทใหม่เก็บเที่ยงพอดี <laughs> นี่ครับแผนกนอนเฝ้าสระ <laughs> เอาพ่อแจไปไหน เออ นี่ครับผมบรรยากาศนะครับผม สูบปลาโอ้ เออ ยอดครับ บรรยากาศท้องทุ่งนาครับผม โอ้ ปลาเยอะเลยแหละนี่ ยอดครับ น้ำท่วมทุ่งอีกรอบ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นดูกบด้วยกันพรุ่งนี้เช้าเนาะไปแต่กบเรา ครับผมก็สวัสดียามเช้าๆครับพี่น้องครับผม นี่ครับหกโมงเช้าครับ พระอาทิตย์ก็ เยี่ยงตาแล้วครับพี่น้องครับผม ไปครับผม พาไปเบิ่งหลังแรกครับพี่น้องครับ ครับผมบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องครับผม ท้องไร่ท้องนาบ้านเฮาครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นคลองน้ำครับผมคลอง น้ำข้างหน้านะครับผม ผมก็ใส่ไว้หลังหนึ่งครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผมว่าหมานบ่หมานครับพี่น้อง แต่ว่าเห็นว่ากบหลายครับพี่น้องครับผม ย่ำ เมื่อคืนก็เจ้ามาการก็เห็นว่าหลายโตอยู่ครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผมว่าจะถือบ่ถือครับ ผมบ่เคยใส่คือกันครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ยบ่มีห้อยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยถืออยู่ครับพี่น้องครับผมนี่ตัวนึงครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ตัวนึงครับพี่น้องครับผม เอาโอ้สองตัวครับพี่น้องครับผม นี่ครับ สองตัวใหญ่เติบครับพี่น้องครับผม ครับหมันอยู่ครับพี่น้องครับผมนี่ครับ อ้าวครับผม โอ้ตัวใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ อ้าวครับผมสองแต้มครับพี่น้องครับผมหลังนี้ครับ โอ้คืออยู่ครับพี่น้องครับผม ครับ โอ้ตัวใหญ่เติบครับพี่น้อง ตัวงามอยู่ครับตัวเหลืองงามอยู่ครับพี่น้อง ไปครับ มือแรงมาใส่ไม้ครับพี่น้องครับผม ยามครับผม ถือกระกระยามได้ครับพี่น้องครับผมเนาะ พอได้อยู่ครับพี่น้องครับนี่ครับ สองตัวครับเดี๋ยวไปเบิ้งอีกหลังนึงครับพี่น้องครับผม โอ้ตัวงามๆเลยครับพี่น้อง เหลืองอื้อหุ้ยเลยครับปลายังหลายหลายครับพี่น้องนี่นั่นนี่ ว่าจิพาพ่อใหญ่กบมาสาเอาอยู่ หุ่น อู้ยปลาเข็งปลาคอครับผมยังหลายอยู่ครับ ปลาคอใหญ่ขนาดจีมีอยู่ครับผม
อู้มาเบิ่งหลังนี่ครับพี่น้องครับผม นี่ครับ บรรยากาศเป็นตาได้อยู่ครับผมเป็นตาหลายอยู่ อู้ปลาหลายครับพี่น้อง หน้าเขาเจ้าเกี่ยวเขาแล้วครับพี่น้อง เขาเจ้าบ่ บ่หวงครับ ทางนี้เขาเจ้าบ่ หวงปลาเด้ครับผม ปลาอยู่ในหน้านี่เขาเจ้าบ่เอาเลยครับ นอกจากที่อยู่ในสระนะครับผมเอ้า มาเบิ่งหลังนี่กันครับพี่น้องครับผมนี่ครับ หลังนี้ โอ้นี่ครับผม อ้าวถือว่าน้อครับผม มาลุ้นนำกันครับ โอ้หลังนี้บ่คือครับพี่น้องครับผม มาปลาเข็ง ปลาเข็งเฮียครับพี่น้องครับผม โอ้ โอ้ย ห้อยหยังน้อนี่ โอ้ คือมันออกนี่ครับพี่น้องครับผม โอ้กบออกครับพี่น้องครับ กบออกได้ โอ้ ออกครับพี่น้องหลุดครับ อืมนี่ครับผมเห็นแต่ฝางาออกครับพี่น้อง โอ้หลังนี้บ่ถือครับพี่น้องครับผม โอ้ ครับผมมาเบิ่งอีกหลังครับพี่น้องครับผม หลังนี้ก็สิใส่ทั้งคลองสิครับนี่ครับผมก็ ขี่รถมาทางนี้ครับพี่น้อง ครับ มาลุ้นนำกันครับพี่น้องครับผม หลังนี้มีแต่ขี้ตมครับโอ้ปลายังดิ้นอยู่ครับผม โอ้ปลาเนี่ยยังยังอยู่ครับพี่น้อง มิดเถอะเนาะโอ้ หวานตัวหนึ่งครับพี่น้องครับผม ครับตัวใหญ่เติบอยู่ครับ เอา ตัวหนึ่งครับผม กบหน่อยครับผม โอ้ใส่งามๆอยู่ครับ อ้าวพอได้อยู่ครับผมโอ้ <laughs> ตัวหนึ่งครับพี่น้องครับผม <laughs> หมานมานครับ เอาย่างหลังหนึ่งครับพี่น้องครับผมพุดครับผมทั้งผมครับ จะไปเบิ่งนำกันครับผมว่าหมานบ่หมานครับพี่น้อง ครับผม <laughs> ถึกตัวเดียวครับ อีกหลังหนึ่งครับพี่น้องครับผม โอ้ มีห้อยอยู่เนาะหลังนี่ นี่ครับผม ลุ้นนำกันครับโอ้คือมีแต่ ถือว่านอ โอ้ถือตัวหนึ่งครับพี่น้องครับผม โอ้ตัวใหญ่เติบครับพี่น้องตัวนี้ คุณครับ เอฟเลยครับผม เอาครับผมหมันๆครับพี่น้องครับ มื้ออื่นจังสิมาใส่ใหม่ครับพี่น้องครับผม ครับผมหมันอยู่ครับ ครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม โอ้ปลายังหลายครับพี่น้อง ครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับพี่น้องครับผมก็ใกล้ ปีใหม่แล้วครับ ก็ วิธีขึ้นปีใหม่นี่ครับผมก็สวัสดีปีใหม่นะครับผมพี่น้องทุกสุขุทุกคนครับ ก็กราบสวัสดีปีใหม่นะครับผม สวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมมื้อแลงครับพี่น้องครับผม เข้าดาวนำกันครับพี่น้องครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับผมที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจครับพี่น้องครับผมหาอยู่หากินถิ่นอีสานใต้ครับพี่น้องครับ ขอให้สุขุสุขคนมีความสุขความเจริญครับ สุขีมันเสมอมั่นเครือไม่ความเจ็บอย่าสุใดความไข่อย่าสุมีครับพี่น้องครับขอบคุณครับผมที่แวะเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคน มันมัน ร่ำรวยร่ำรวยครับพี่น้องครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับครับผม ไปครับผมกลับบ้านครับ